สบายดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมหายศพาเที่ยว เอาบรรยากาศมาฝากมาตอนคือเก่าคือเก่าครับ ที่เก่าเวลาเดิม ทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง มาดูไฮ่ดูนาเสาร์อาทิตย์ครับ เขากำลังจะถอกนี่เขียวตะการ ได้บรรยากาศเลยครับ นี่คือทงไฮ่ทงนาครับ พิกัดอยู่ เขตหนองเค็งขามใหญ่อุบลราชธานีครับ ดูบริเวณถนนเดินไปเดินมาน้ำลดครับพี่น้อง ไปได้มาสะดวกแต่ว่าเอารถเข้ามาบ่ได้ เพราะว่ายังมีขี้ตมอยู่ครับ คิดว่าบ่เกินสองสัปดาห์ครับ น้ำแห้งแต่ฝนบ่มาเติมนะครับ คงจะเป็นปลายฝนต้นหนาวจริงๆนะครับ ลมว่อยๆแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ได้ได้บรรยากาศนี่ขี้เมฆขี้ฟ้า ขี้เมฆก็มีเมฆดำอยู่ครับพี่น้องนี่ เมฆดำอยู่ แล้วก็มีแสงแดดโปรยปลาย ปกติเพิ่นจะชอบตกช่วงห้าโมงหกโมงแลงนะครับพี่น้อง เอาเอาบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาเขียวขจี ได้บรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ที่ทุ่งไร่ปลายนา มหายศพาเที่ยวครับ เอาบรรยากาศ มื้อนี้บ่ได้นอนครับพี่น้อง ปกติเสาร์อาทิตย์จะมานอนนา แต่เนื่องจากมีภารกิจเหตุผลต่างๆเยอะแยะมากมาย ก็เลยยังบ่ทันได้ต้องการนะครับ เดี๋ยวเขาถอกเขาขึ้นจั่งได้มานอนเฝ้าเขานำ แล้วก็มาจับปลาขอนมาหาปลาขอนนำครับพี่น้อง นี่คือเถียงนา เอาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานำกันล่ะครับพี่น้อง ได้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา <coughs> นี่นี่คือบรรยากาศ อากาศดีครับ มีลมนำ แต่ว่าก็ร้อนนำ ร้อนญ้อนว่าฝนบ่ทันมา บัดนี้แดดเพิ่นก็คักครับพี่น้อง แดดฟ้าเปิดแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ก็มีขี้เมฆตั้งเขาคือฝนสิตกล่ะครับพี่น้อง นี่เหมือนฝนจะตก บริเวณหม้องนี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถ้า เอฟ ซี ติดตามคลิปของมหายศครับ หม้องนี้ท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ หม้องนี้นี่ท่วม นี่ปลาออกมาแล่นเล่นแถวแถวนี้เต็มอยู่ แต่ช่วงนี้นี่น้ำลดนี่ครับพี่น้อง นี่ นี่น้ำลด นี่น้ำลด อันนี้ก็ล้อมรั้ว บ่ได้ล้อมคนดอกครับพี่น้อง บ่ได้ล้อมคน ล้อมงัว วัวควายที่เขามาเลี้ยงตอนเอาข้าวขึ้น บัดนี้เอาข้าวขึ้นแล้วเขาก็มาปล่อยงัว ปล่อยงัวเสร็จแล้วเราปลูกผักปลูกหญ้าไว้ มันก็จะเสร็จ วัว ก็เลยต้องการต้อง ก็เลยต้องล้อมรั้วไว้ก่อนครับพี่น้อง ล้อมรั้วไว้ก่อน ล้อมรั้วไว้ก่อน บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ มีคลอง มีระเบียงระบาย นี่ระเบียง ระเบียงออกมาแล้วครับพี่น้อง มันก็เป็นเถียงนาน้อย นี่น้ำเต็มจุรู ปลาก็กำลังจะลงแล้วครับพี่น้อง ปลากำลังจะลงสระ ช่วงว่างหันนั้นปลาออก ช่วงว่างหันปลาออกหลายครับพี่น้องเอ้ย ปลาออกหลาย แต่ว่าช่วงนี้ปลาเข้า ปลาเข้าสา เพราะว่าปลาเขาก็มีวิถีชีวิตของเพิ่นของเขาคือกัน ก็หมายความว่า ถ้าไร่นาฝนหยุดตก เพิ่นก็ต้องหนีหม้องลง ต้องลงสาลงห้วยลงหนอง ถ้าลงไม่ทันก็เป็นว่า อยู่ในโคกแล้วก็ตายแห้งซื่อซื่อแล้วก็เป็นอาหารของคนเท่านั้นแหละ พอปลายฝนลมวอยๆมานี่ปลาเขาจะมีการปรับตัวครับพี่น้อง เพิ่นจะมีการปรับตัวของเพิ่น แล้วก็ลงสาบัดนี้ สาเดี๋ยวนี้นี่ปลานี่บ่อนแบบคักเลยล่ะ เริ่มมีปลา มีปลาดุก ปลาข่อ นี่ปลาดุก ปลาข่อ ปลาเข็ง นี่ ปลาตะเพียน นี่ นี่พู้นปลาข่อ ปลาข่อ ปลาข่อนี่ไม่ ไม่กินพืช กินสัตว์ จอบแต่กินปลาซิวล่ะครับพี่น้อง นี่ นี่น้ำยัง น้ำยังเต็ม น้ำยังเต็มอยู่ ปลาก็จะลงสาแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเพิ่นอยู่ข้างนอกบ่ได้ อยู่ข้างนอกไม่ได้เลย ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน นี่ ไปเบิ่งคลองไส้ไก่ หลังจากน้ำลด ถ้าใครติดตามคลิปเก่าๆของมหายศ ที่ลงคลิป น้ำท่วม นี่นี่บริเวณนี้แหละครับพี่น้องนี่ ต้นองุ่น ต้นแบล็คเบอร์รี่นี่ นี่ อยู่ตรงนี้ น้ำท่วมเบิด ตรงนี้ยกพื้นขึ้นใส่กระถางครับพี่น้องนี่ แล้วบริเวณนี้ยังบ่ได้เลยนี่หม้องนี้น้ำ แต่นี่น้ำลดครับพี่น้องนี่น้ำลด นี่ นี่ อันนี้น้ำลดแล้ว <coughs> ต้นฝรั่งก็ ยัง <coughs> ยังยืนหยัดอยู่ได้ แต่ว่าต้นนี้นี่ นี่ก็บ่ตายดอก แต่ว่าเพิ่นก็กำลังปรับตัวคือนี่ นี่ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งกำลังปรับตัว ภาวนาว่าอย่าเพิ่งตาย โอ้ย รอดบ่น้อต้นนี้เนาะ รอดบ่น้อบ่น้อพี่น้อง โอ้ เอ้า กำลังปรับตัว แต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือนี่ล่ะ ต้น อะโวคาโด ต้นอะโวคาโดคิดว่าไม่รอด ตายอย่างแน่นอน ไปเบิ่งสระก่อน ไปดูสระน้ำ นี่ นี่เริ่มปลาลงแล้วครับพี่น้อง ภาวนาให้ปลาลง ปลาลงสา ปลาลงลี ภาวนาให้ปลาลงสา ปลาลงลี โอ้ย เอาอาหาร เอามาหาอาหารมาไว้ให้มดแดง เพิ่นกิน แตกสวดๆอยู่พุ่นไป เอาไปกิน นี่ เอาอาหารมาวางไว้ให้เพิ่น สนุกได้กินมดแดง เต็มอึ้งตึงอยู่ เอาไป ขนขึ้นไป สนุกขนขึ้นไป อ่ะ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง น้ำลดลง รอให้พายุมากะจั่งใดก็น้ำบ่ท่วมบัดนี้ นี่ หม้องนี้เนี่ย โอ้ย จมพสุธา หม้องนี้ หม้องนี้จมนี่ แต่ว่าก็ไคแหละครับพี่น้อง นี่น้ำเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ แต่กี้นี่เต็มมาบ่ได้หรอกครับพี่น้อง หม้องนี้ก็เต็ม มาบ่ได้ดอกนี่ เต็มอึ้งตึง น้ำเต็มอึ้งตึง อันนี้ก็ ทำปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ยหมัก คนงานกำลังทำปุ๋ยหมักอยู่ คือผูกมันไว้ปล่อยรถ
มันจะลงน้ำ
นี่มองเห็นแห้งเบิดอะครับพี่น้อง ตรงนี้แห้งแห้งหมดแล้ว
พี่โนมานี่นี่มา
แห้งหมดแล้วนี่ จังน้อยก็จะใส่เครื่องตัดละครับตัดหญ้าทางยาง อันนี้ของไส้ไก่
ไม่ไปไงชะโน
โอ้ย ภาวนาว่าต้นมะม่วงรอด รอดอันนี้ก็ต้องรอด แต่ว่าต้นนี้ก็รอดเหมือนกัน เอารอด นี่ก็รอด รอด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  ดูต้นนี้สิ ต้นนี้ก็น่าจะรอดนะ ต้นนี้ก็น่าจะรอด นี่แหละสภาพห้องใส่ไก่ครับพี่น้อง นี่น้ำแห้ง น้ำเหือดแห้งแล้วนี่ นี่ เอาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามา ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ